กองทัพบกได้ร่วมกับโรงหล่อเอเชียไฟค่ะเพื่อที่จะพยายามนะคะในการเตรียมการให้เต็มที่ที่สุดนะคะก็มีการจัดพิธีบวงสรวงพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ที่จะสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะเคลื่อนย้ายไปค่ะไปประดิษฐานที่อุทยานราชภัฏอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
อันทพระนา คา วัจนังสาทโวเม สุนัน ตุ
นี่เป็นพิธีบวงสรวงของชาวโรงหล่อเอเชียไฟอาร์ตซึ่งเป็นตัวแทนของการสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นหนึ่งใน7ของการสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระบูรพกษัตริย์แห่งสยามค่ะ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ และประชาชนชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมใจร่วมพิธีบวงสรวงพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีโหรพราหมณ์เลี่ยมเพชรรัตน์นำประกอบพิธีพราหมณ์ด้วยเครื่องบวงสรวงสังเวยชั้นสูง ที่โรงหล่อเอเชียไฟอาร์ตก่อนเคลื่อนย้ายไปยังอุทยานราชภัฏอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
วันนี้ก็นับว่าเป็นวันแรกที่พระเจ้าแผ่นดิน ราชวงศ์จักรีคือพระปฐมบรมกษัตริย์ คือ รัชกาลที่1นะครับ และรัชกาลที่4ก็จะ เข้าสู่พื้นที่อุทยานราชภัฏและจากนั้นก็พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชก็จะนำขบวนไปยังอุทยานราชภัฏ
ประธานบริษัทเอเชียไฟอาร์ตระบุว่าการเคลื่อนย้ายพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครั้งนี้ได้แยกชิ้นส่วนศาสตราวุธหรือกล้องดูดาวเพื่อป้องกันไม่ให้พระบรมราชานุสาวรีย์ได้รับความเสียหายในระหว่างการเดินทางขณะที่ทีมงานช่างประกอบบริษัทเอเชียไฟอาร์ตบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจที่ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มีส่วนร่วมในการจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นหนึ่งใน7ของการสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระบูรพกษัตริย์แห่งสยาม
มีความภูมิใจมากที่เราได้ร่วม ทำ องค์พระมหากษัตริย์ มหาราชของเราได้มีความ ภาคภูมิใจมากนะที่เป็นเกียรติต่อองค์ตระกูล และก็ชาว บริษัทของพวกเราแต่โรงงานของเรานะความภูมิใจมาก
ทั้งนี้กองทัพบกได้อัญเชิญพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชจากจังหวัดปทุมธานีไปประดิษฐานณอุทยานราชภัฏอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมกันในวันที่ 3 สิงหาคมระหว่างเวลา 10 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาโดยใช้เส้นทางถนนพระราม 2 ถนนเพชรเกษมและถนนบายพาสมุ่งหน้าภาคใต้จึงขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงช่วงเวลาดังกล่าว วุฒิพงษ์วงศ์สนิทถ่ายภาพ มนัสนันท์โสนา TNN24 รายงาน